สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ออกหาใส่เบ็ด มากับพรานเต่าครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ใส่เลยครับนี่ ใส่เลยครับ บ่ต้องฟังเสียงนกเสียงกา ใส่แต่เว็นเลยครับมื้อนี้ พอดีมีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นมานำครับพี่น้อง พุ่นพาเพิ่นมาใส่เบ็ด พุ่นเสียบเบ็ดออกก่อนทีลีทีลีเลยครับพุ่น <laughs> เอฟซีมาแต่ไกลอยู่พี่น้อง
อุดรครับ อุดร
มาแต่ไสก็อุดร
อุดร
พูดละใส่หมวกขาวมัน โอ้ เป็นเซฟตี้ผู้นี้บ่ธรรมดา
แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีผู้นี้ หัวหน้างานนะครับ หัวหน้างาน
มื้อนี้ใส่แต่เว็นเลยพี่น้อง มาไกลเติบครับมื้อนี้ แถวบ้าน ไปทางนั้นติ แม่นบ่ ไปอยู่บ่คันนั้น
ไปทางนี้บ่
ใส่ปลาบ่อนยางคักติ มา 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 ทักทายจักหน่อยดู เอฟซีมาแต่อุดรพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี หัวหน้าใส่งานบักคัก
สวัสดีครับ
พูดแล้ว มาแต่ไสก็ว่า
มาพุ้นละ มาแต่ชลบุรีพุ้นละ
มาแต่ชลบุรีพี่น้อง
ชลบุรี หาอยู่หากินนะ ตามวิถี
ก็คือบ้านเกิดอยู่บ้านเดียวกัน เพิ่นแวะมาบ้านครับ ก็เลยพามาใส่เบ็ด เคยหาอยู่หากินนำกัน แต่พัดใดครับนี่ มาฮอดก็อยู่บ่ได้แล้ว พามากินรถแล้ว
โอ้ คนเคยหาเนาะ ไปไป นำมา นำมา
ไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ใส่แต่เว็นเลยครับมื้อนี้ อ่ะ พรานเต่าเสียบมา ลุยน้ำบ่น่ะ ไปพี่น้องเบิ่งธงครับ จางปางครับ อย่าว่าแพงหน้าเด้อ ถืกมาแล้วเด้อ
ถืกมาเที่ยวหนึ่งแล้วเว้ย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
สุดท้ายแล้วมัน
ไปครับพี่น้องใส่ไปใส่มากัน สองหลังสุดท้ายแล้วครับนี่
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ใส่มาแต่ โอ้ครับผมโอ้ตะเวนอย่างงามเลย ตะเวนสูงเติบ
จบแล้วบาดนี้
เดี๋ยวจะไปไล่
มีแต่สิล้อยามบาดนี้แต่ไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง
สิไปไล่เบิ่งจะเข้าอยู่
ไล่เบิ้งตอน
ถ้าบอนคำนี่เนาะ
จะ หัวเว้นจังไหม มันสิร้อนบ่
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปไล่หมอง
ไป
ที่แรกครับ
จุดเริ่มต้นเลย
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่ล่องเมืองก่อน
เริ่มไล่ล้อมึงเริ่มไล่ล้อมึง
แต่ว่าหลอนแท้แน่นอนล่ะ
แน่นอนเนาะ โอ้
ถือใจ โอ้โห โอ้ยตัวเล็กแหกมันพี่น้องเอ้ย
ตัวแรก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 เกาะตาเลยมึงดูเกาะตาเลยผลของแท้แล้วดิ
ไป ปลาช่อนครับปลาช่อน ใส่นี่ ใส่นี่ก็มันยิ่งบกยิ่งบ่ถือดอกพี่น้องนี่ โอ้โห
กิมจีกิมจี
โอ้ยตัวแรกแหกมันพี่น้อง เดี๋ยวพาไล่เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ซ้ำคำพี่น้อง <laughs> หามันถืออีก บ่แน่แล้วแต่ว่าหลอนนี่หลอนแท้แน่นอนล่ะเลี้ยงหลอนนี่ <laughs> ไป ไปพี่น้องเรื่อยๆ
โอ้ไม่ยังนี่ ปวดจริงมิดซีรีส์มึงดูอีน้อง
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ตาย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 มันแม่นบ่บาดนี้เนาะ
ปลาเข็งก็กินก้อนปลาดุกปลาคอแล้วพี่น้องเอ้ย
ตะเวนนี่ตะเวนมันเป็นสูตรนี่ตะเวนนี่
เขาต้องมาปลดออก เสียเมียไว้ หัดใส่ตะเวนเป็นสิเลยพี่น้อง
ตะเวนเป็นจังซี่แหละ
ปกติสิบ่ใส่ตะเวนปานนี้หรอก ปานนี้คือสิบ่ทันได้เสียเมียหรอกเดี๋ยวเบิ่ง มือนี้อยากใส่ตะเวน
อยากลองอยากลองอยากลองของ
ก็ถืออีหลี <laughs> แต่ว่าบ่เก่ง โอ้ปลายังเก่าคือเก่าล่ะ
เอามาหาอยู่หากินหายังปลายังก็เอา
ไปโอ้เจียบสิได้เสียบเบิดสุหลังเนาะพี่น้อง เสียบอีกติ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
ยังไงนะ
ไปโอ้ ไปยังล่ะ โอ้
เอาโอ้ย
ปลาเข็ง
เก่งพี่น้องเก่ง
ปลาเข็งอีกแล้ว
เอาอันนี้ปะโอ้ยพี่น้อง
เอา เอาอันนี้ก็ถือกันพี่น้องถือทั้งคู่ครับถือทั้งคู่ครับ
ตายตายตายอันนี้คู่
เอาแล้วครับปลาเข็งสองตัวแล้ว สองคือสามรูนี่ ปลาคอสองตัวคือกันครับ แต่ว่า <laughs> โอ้ยใส่นี่ไหม
โอ้ย
โอ้ยต้มก็ได้อมไว้คือกันเลยใส่นี่ก็ได้ <laughs> ตัวปลาพี่น้อง
ใส่น้อยใส่น้อย เดี๋ยว
อุ้ย
ถ้าล้อบังหลอบเด็กถ้าล้อบังหลอบเด็ก
รอบแรงวะเนี่ยเลย ตัวปลาไหมเนาะ ไปเรื่อยพี่น้อง จัดไปอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งครับ
โอ้ยแต่หัวเว้น
ตะเว้นมีแต่ปลาเข็ง ถ้าเบิ่งรอบคำครับพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นแค่ดิ้นนับนับอยู่นั่น
แม่นอีหลีติโอ้อีหลีตัวเหรอพี่น้อง
มึงดู
ดินเน่าๆอยู่
เออ
ดุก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 
ดุกบ่
โอ้
โอ้
โอ้จังสี่คือ จังสี่คือ
โอ้แม่นี่แม่
แม่นี่คือ
180,000 ประตูนี่
180,000 180,000แม่นี่180,000
บ่ธรรมดาแล้วนะ เนี่ยขี่กระเดียนครับพี่น้อง ไส้เดือนไส้เดือน โอ้ <laughs> ตัวปลาครับ ปลาเข็ง
ยับวันนี้แน่นี่
ปลาคอ
หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายแล้ว
ไปพี่น้อง
ไปที่พักเลย
ยางจนสีหอดรถแล้วครับ
ไปแล้ว
ได้ปลาเข็งจักตัวบ่
เอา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 
เอา
เอา
คืออีละ
เอาแม่บ่เข็งไงแม่เอ้ย
โอ้ย หลังนี้ยังเป็นหลังที่แรกแหกหมานเลยพี่น้องนี่ใส่แต่ที่แรกเลยครับนี่หลังนี้ นี่หนทางขึ้นไปหารถครับ
โอ้ยคือบ่ปลดดีๆ
แหกมันตัวใหญ่โพด โอ้ มีแต่ปลาเข็ง
เข็งเข็ง
เข็งล้วนๆ
จักตัวเหรอ
เข็งขี้หาบ่หรอวะ
โอ้ยหลายคน
เจ็ด
1 2 3 4 5 6 7ตัวคุณ
เจ็ดตัว
ปลาคอ2ตัว
ข้อสอง
โอ้7 8 9ตัวตัวเลย
ถ้ามันม้วน
โอ้
ใหญ่ๆคือเขาซะเลยเดี๋ยวได้ปีบนี่
เดี๋ยวมาแรงจังมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องให้รอให้คำเจ้าหน่อยครับใกล้แล้วเลยใกล้สิค่ำแล้วครับเนี่ย ไปพักผ่อนจะเข้าอยู่รถหมดแล้วครับ รถก็อยู่โน่นนี่แหละครับ เอาครับพี่น้อง มาหอดรถแล้วครับ <laughs> ปลาใส่สั่งพัดเท้า ได้จักโถ
เอานับเบิ้งไป
พ่อได้ปิ้งพี่น้อง นี่แหละแนวสิได้ปิ้งแรง ปิ้งกินข้าวทงว้าย
โอ้
คักขาเด่น
เมียนี่180,000ด้วยเมียนี่
ปื้อตัวใหญ่
หนึ่งตัว
แต่ที่เหลือ จิบขี้
กำมาเสละหารถ ปลาเข็งวาน7ตัวแล้ว
3 4 5 6
รอบแรกพี่น้องรอบแรก
7ตัว
ไล่เสียบเงี้ยครับ
แซมเปิลแซมเปิล
ไล่เสียบเงี้ย
ปลาเข็ง7ตัว ปลาคอใหญ่พี่น้อง
มีแต่ปลาปีนี้ปลาไม้ปลาไม้ปลาไม้ปลาปีนี้
โอ้ตัวปลาปลาคอไหมพี่น้องเลย
ว้าอืด
วันถือแม่มัน เอาไป
กะทิล่มๆแน่เด้อพี่น้องจังหน่อย โอ้ยงามอยู่พูดอะ ได้ปิ้งอยู่ ได้ปิ้งมาแรกเลยละ
ปิ้งปิ้งปิ้งแท้แล้วเหมือนแรงนี่นี่ปิ้ง
เดี๋ยวมาแรงมายามกันต่ออีกพี่น้อง
เออ น้ำ
ไปครับพี่น้อง คำเดียวครับ ออกยามเบ็ดก้อนบัด ใส่เบ็ด80หลังพี่น้องมา3คนครับ <laughs> จะได้อมบ่ นั่นถือเด่นนะ
เอา
ถอดไว้มาเลย
อย่างน้องบาดนี่โอ้ย
โอ้
พญาพญาพญา
เข็งอีกแล้ว โอ้แถวนี้มันคือสิมีแต่ปลาเข็งแต่ว่า ปลาเข็งล้วนๆพี่น้อง
เต้าเงี้ยไหม
หลังนี้บ่ถือครับหลอน หลังนี้ติดปลาเข็ง เสียงบองบองขึ้นถือปลาแต่ทั้งหน้า ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
โอ้นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยแม่นแล้วบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เข็งอีกแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้วโอ
โอ้้โห
ย
ถือทั้งคู่พี่น้อง
เอาเข็งกับช่อนบัดเลย
เอา
ปลาคอใหญ่
ลงหากัน
โอ้ตาย
ปลาคอใหญ่เหรอ
โอ
หน้าทงนี้มีแต่ตัว้ซ้ำนี่เนาะบาดนี่เนาะ
ปลาคอกับตัวหน่อยๆปลาเข็งกับ
โอ้
โอ้ย
ได้ พอกิมจีตัวน่ะ
ดุกบ่ทันได้เห็นเลยพี่น้อง
เลขตัวเลยดิ หก เจ็ดตัวแล้ว
ห้าหกตัวเลย บ่ได้ถ่ายเบิดทีเดียว มีแต่ปลาเข็งพี่น้อง คันถ่ายเบิดทุกช็อตนี่ อู้ บ่ไหวดอก
ปลาเข็งหน่อยวด
เข็งหนึ่งคอหนึ่ง มดงามแดงกับพ่อมดงามแดง โอ้ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ จนฮอดโค้งพี่น้องเอ้ย ล่มอีกต่างหากได้มื้อนี้ ว่างเปล่า เฮ้ย ทึกที เดี๋ยว เดี๋ยว ปลายังเดียว
แม่นแล้ว แม่นแล้ว เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยว เดี๋ยว
ถอด ถอด
โอ้
ปลาดุก ปลาดุก
ดุกครับ ดุก
โอ้ย พ่อจะถามหาบาดนี้ พี่น้องเอ้ย พ่อจะถามหาพ่อเลยครับบาดนี้
ไปนี่เลย
โอ้ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรก ดุก นี่ครับ นี่ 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 นี่
เอ้ย ตัวงามอยู่
กำลังงาม กำลังงามพี่น้อง
ตัวแรกครับนี่ปลาดุก
ตัวแรกแหกมัน
ปลาโถ ถามหาพ่อเลยวะ ถามหาพ่อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
หนึ่งนะครับ
ไหว มันต้องเล่นบักถามหาเอาตัวแนวนี้ อย่า ไป สิถามหาปลายังบ่ดิ
ปลาดุกคือเก่าแหละ
ดุกคือเก่าดิวะ โคตรดินน้ำน้ำอยู่พี่น้อง อย่าเฝ้า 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 เดี๋ยว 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 ดึง
โอ้ ดุก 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 พี่น้อง ดุก ดุก ดุก
เฮ้ย โอ้
สองแล้ว
สองแล้วดุกอะ ถามหา
แหม
เป็นจะถามหาอยู่แบบนี้ติ ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้
งามอยู่
ปลาเข็งนี่บ่ต้องนับพี่น้อง
ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ครับ
ปลาดุกสองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวจะหลังงูเบ็ดนี่เนาะ เดี๋ยวซองหลังพี่น้องเลย นี่ว่าถือกันเร็ว ไปเบิ่งสองหลังสุดท้ายพี่น้อง ยามไปยามมากับจนเบิด ปลาดุกสองตัว มันหลายปลาเข็ง มิดจัดพี่น้องเอ๋ย ฮ่า ได้สองแต้มปลาดุกอะ รอบนี้ เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งอีกรอบพี่น้อง ฟ้ากับฮ้องฝนสิตกคือไดบุ เอาครับพี่น้อง ว่าจะไปยามเบ็ดต่อ ฝนสิตกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เลยให้สองคนนั้นไปกู้ครับ พ่อใหญ่อมบ่ได้ไป ฝนสิตกพี่น้อง เม็ดบักข้าวหยังเลย เริ่มรินมาแล้วครับ พรานเต่ากับไอ้เอฟซีคนที่มาจากชลบุรีเลยพี่น้อง เพิ่นไปกู้เบ็ดครับ พ่อใหญ่อมถ่าอยู่รถครับพี่น้อง <laughs> ลมแฮงคักพี่น้อง จักสิได้คือบ่ได้ ไปยามมาหันได้สองตัวละครับ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่บ่นับ แต่ตอนนี้กำลังไปกู้อยู่พู้น ไกลๆ เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งสิได้บ่ปลา กู้เข้าบ้านเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับ สิได้บ่ ตอนกู้มานี่ บ่เป็นตาได้ดอก มันลมแฮงไหม โอ้ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง <laughs> ฝนล้อกันพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกบัดนี้ มีแต่ลมซื่อๆ เนาะ ลอยกันไปกู้เบ็ดซื่อๆ ตัวนี้ ถ่าอยู่รถจนนี่ <laughs> โอ้ย ได้บ่ล่ะ โอ้ ตั๋วกันคักพี่น้องเอ้ย ฝนแหม ได้จักตัวมัน
ผู้นี้แม่นเบิดตัวอยู่เนี่ย
แม่น โอ้ย
เปิด
เฮ็ดทรงคือแท้ๆ เด้ มันหั่นเนี่ย บ่ได้ฟ้าแปนซ้ำ
เก่งจังปังเลย
โอ้ เจ้านายจัดพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย บ่ได้ไปถ่ายซ้ำตอนกู้พี่น้องเอ้ย
เสีย
พูดอะ ปลาดุกตัวงามคือหยังนี่เนาะ
พูดอะ
ปลาเข็งนี่บ่ต้องห่วง เป็นดง กู้เบ็ดมาเรียบร้อยครับ โอ้ย เล่นเข้ารถ
เพีย
แม่นตัวปลาดุกแม่
นี่ตัวงาม
เถียงนาบ่มีอยู่ซะแล้ว ฮ้องเป็นตาย้านโพดว่าหั่นน่ะ ลมมันบืดสนุก จนได้ยับรถแล้วพี่น้องเอ้ย รถย้านออกบ่ได้ไหม ป๊าด ปลาดุกนี่ใส่งามตัวนี้
เพีย
ปลาถุงมือมันบ่ใส่ได้บัดนี้ <laughs> ปลาเข็งบ่ต้องนับ
บ่หันใส่ดีครับถุงมือ
ปลาไหลมีอีกตัวบ่
ไหลตัวหนึ่ง
มีอีก
ดุกคือเก่า
เดี๋ยวดุกสี่ตัว แต่
ป๊าด ปลาเข็งจังได๋มาคัก
ที่เหลือมีแต่ปลาเข็ง
ห้าตัว
ได้เลย
ตัวหนึ่ง
ปลาเข็ง เท่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่ได้ไปถ่ายแล้วเนาะ
3 โล
ปลาไหลตัวหนึ่ง
รวมปลาเข็ง 2 โลครึ่ง
โอ้ย ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย แหม หลายกว่าแนวอื่นครับ เพิ่นนี่ ป๊าด ลูกแม่นี่มันคือคักกะวะ ปื๊ด อ้อยต่อยเลยวะ
ลูกแม่เดียวเลย
เออ ปลาดุกจักตัววะ
ปลาดุก
ประมาณสี่ห้าตัว ห้าตัว
ห้าตัว หกตัว
โอ้โห
โอ้ กู้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเลยแล้ว กลับบ้านเลยแล้วบัดนี้
เรียบร้อยเลย
พายุไหม ตั๋วกันคักวะ เซาแล้วพี่น้องเอ้ย มาหันลมปัดปืด
โอ้ ฟ้าเหลี่ยมพุบพับพุบพับเนาะ
โอ้ย เป็นตาย้านครับ
โอ้ย ยังเหลี่ยมเลย
โอ้ เด็ด โอ้ ประมาณ
2 โล
2 กิโลกว่าอยู่
ประมาณ 2 โลพี่น้อง
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย คันพายุบ่เฮ็ดนี่ คนตื่นซะก่อน <laughs> ได้ยามเที่ยวเดียวกู้เลยพี่น้องเอ้ย เอาดับไปหยังมันบ่เก่งเลย โอ้ย คักขนาด ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิเอาส่ำนี่แหละ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
2 โลพี่น้อง
ประมาณนี้แหละ ได้บ่
3 โลอยู่หรอก
ที่ เอาผู้หนึ่งสอง ผู้หนึ่งสามบาท เอา
แท้บ่อยู่ จับเบิ่ง บ่เชื่อ
<laughs> รอกันคักปะ ฝนไหม ก็สิจักทุ่มแล้วตอนนี้ 2 ทุ่มกว่า แม่นบ่ 3 แล้ว บ่ทันเดิกซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป